อ่ะมากันที่บันเทิงเกาหลีกันบ้างนะครับจองยงฮวาโอ้โหหายหน้าหายตานะครับจากจอแก้วไปกว่า สี่ ปีนะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็มีมินิอัลบั้มนะครับของ CNBLUE นะฮะเพิ่งปล่อยออกไปให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันตอนนี้พูดถึงงานการแสดงบ้างกำลังจะ comeback แล้วครับ นอกจากวง CNBLUE นะครับจะเพิ่งมีมินิอัลบั้มลำดับที่ แปด ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วในส่วนของจองฮยงวานะครับ leader หนุ่มมากฝีมือของวงนี้นะครับยังเตรียมกลับมามีผลงานจอแก้วในรอบ สี่ ปีนะกับผลงานซีรีส์นะครับเรื่อง Great Real Estate นะครับซึ่งก็จะเล่าเรื่องราวของโบรกเกอร์สาวด้านอสังหานะครับที่สืบทอดความสามารถพิเศษในการไล่ผีนะครับและต้องมาร่วมมือกับหนุ่มเจ้าเล่ห์ที่ใช้เรื่องเกี่ยวกับผีเนี่ยมาหากินเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้เป็นแม่ของเธอนั่นเอง
ผลงานเรื่องนี้ค่ะ จองยงฮวาก็ได้ประกบนางเอกรุ่นพี่หน้าเด็กนะคะ อย่างจางนารา แห่งซีรีส์ วี ไอ พี และ The Last Empress โดยมีพักจินซอกค่ะ ผู้กำกับจากซีรีส์ School สองพันสิบเจ็ด นะคะ มากุมบังเหียนหลังกล้อง โดยกำหนดลงจอนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ ทางสถานี เค บี เอส ขณะที่ผลงานจอแก้วของจองยงฮวาวัย สามสิบเอ็ด ปี ก่อนหน้านี้ก็คือซีรีส์ The Package ทางสถานี เจ ที บี ซี ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยสวมบทนำเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด
โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ก็เราติดตามเขามาตั้งนานแล้วผมจำได้ภาพที่จำได้เลยคือเขาเป็นคนที่แต่งชุดที่เป็นเชิ้ตแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ อืม
สแล็กแบบเข้ารูปอะได้ดูเท่มากๆนะ
เนาะ จริงๆคนเกาหลีนี่แบบว่าแต่งตัวดูดี
อืม
แล้วหุ่นเขาคงดีด้วยแหละเนาะ
จริง หุ่นเขาได้หุ่นเขาได้จริง
เพราะเขาเล่นกีฬาแบบพยายามบิ้วกล้ามกันสุดฤทธิ์เนาะ
เออ ใช่เขาวินัยการกินดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือโครงสร้างของพันธุกรรมเขาตอนนี้สูงกันหมดเลยนะ
อืม จริง
เออหุ่นดีกันหมดเลย
คนไทยเราก็สูงได้เนาะทานนมเยอะๆก็แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ